ครับผมวิชัยลักษณะอัมพรครับ ผมทำงานเป็นเซลล์ขายพวกผ้าใบนะฮะ ปัจจุบันนี้อายุ 59 จากการแนะนำของน้องสาวนะครับรู้สึกดีฮะแล้วก็ อาจจะเรื่องพวกเมื่อยนู้เมื่อยตัวมันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับ โดยทั่วไปผมเรื่องสุขภาพไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะ ดูแลมากพอสมควรเราเป็นนักกีฬานะครับ พอผมชอบวิ่งฮะ ผมชอบวิ่งมาราธอนครับแล้ว ก็วิ่งมาหลายปีละก็ รู้สึกดีฮะแล้วก็ อาจจะเรื่องพวกเมื่อยนู้เมื่อยตัวมันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะครับจะทำให้เราสุขร่างกายเราสดชื่นนะครับ ตัวอัลคาไลน์นี่น่าจะช่วยให้ร่างกายเรามีความ ฟื้นตัวดีนะครับ น้ำดื่มก็จะดื่มเหมือนน้ำทั่วไปครับ ดื่มเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่ากินแล้วมันมีประโยชน์นะฮะทำให้เรารู้สึกมีความสดชื่นนะครับ ก็ จะบอกต่อเพื่อนๆนะครับ กลุ่มนักวิ่งด้วยกันนะฮะ